นักเรียนนะคะก็ วันนี้ก็จะเป็นวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศนะคะจากที่ครูนะคะให้นักเรียนทำการทดลองไปนะคะก็เห็นเห็นส่งมาไม่กี่คนนะก็ไม่เป็นไรนะก็ ให้ทำให้เสร็จให้เรียบร้อยนะหรือถ้าใครที่ทำไม่ได้ยังไงนะก็ มาถามครูก็ได้นะเดี๋ยวเจอกันค่อยส่งก็ได้นะผลการทดลองนะทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ ะต่อจากการทดลองนั้นนะจะมีทำแบบหัดนะคะทำแบบหัดอ่า คำถามท้ายกิจกรรมนะคะคำถามท้ายกิจกรรมนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ในภาวะ ยับยั้งการยกตัวของทั้งก้อนอากาศ แห้งและก้อนอากาศอิ่มตัว อุณหภูมิอากาศโดยรอบ ในแต่ละระดับความสูงจะมีค่าเป็นอย่างไรนะคะเมื่อเทียบกับอุณหภูมิก้อนอากาศแห้งและอุณหภูมิก้อนอากาศอิ่มตัวที่ระดับความสูงเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูเฉลยนะคะ อุณหภูมิ อากาศโดยรอบนะมีค่าสูงกว่านะอุณหภูมิของก้อนอากาศแห้งและ อุณหภูมิ ของก้อนอากาศอิ่มตัวที่ระดับความสูงเดียวกันนะถึงจะเกิดภาวะการ ยับยั้งการยกตัวนะคะ ทีนี้มาดูข้อสองนะคะ ในภาวะส่งเสริมการยกตัวของทั้งก้อนอากาศแห้งและก้อนอากาศอิ่มตัว อุณหภูมิอากาศโดยรอบในแต่ละระดับความสูงมีค่าเป็นอย่างไร เมื่อเทียบกับอุณหภูมิก้อนอากาศแห้งและก้อนอากาศ และอุณหภูมิก้อนอากาศอิ่มตัวที่ระดับความสูงเดียวกันนะคะ คำตอบก็คือนะคะ อุณหภูมิอากาศโดยรอบมีค่าต่ำกว่านะคะอุณหภูมิของก้อนอากาศแห้งและก้อนอากาศอิ่มตัวที่ระดับความสูงเดียวกันนะถึงจะเกิดภาวะการยกตัวของก้อนอากาศนะคะ อ่าทีนี้มาดูข้อสามนะมาดูข้อสามนะคะ ในภาวะส่งเสริม การยกตัวของก้อนอากาศ อิ่มตัวนะแต่ยับยั้งการยกตัวของก้อนอากาศแห้งนะอุณหภูมิโดยรอบในแต่ละระดับความสูงมีค่าเป็นอย่างไรนะคะเมื่อเทียบกับอุณหภูมิก้อนอากาศแห้ง และอุณหภูมิก้อนอากาศอิ่มตัวที่ระดับความสูงเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูคำตอบนะคะ คำตอบก็คือนะคะ อุณหภูมิอากาศโดยรอบนะคะมีค่าสูงกว่าอุณหภูมิของก้อนอากาศแห้งแต่มีค่าต่ำกว่าอุณหภูมิของก้อนอากาศอิ่มตัวที่ระดับความสูงเดียวกันนะนักเรียนก็คงจะทำได้ไม่ยากนะคะเพราะว่า ความรู้ตรงนี้ก็มีอยู่ในหนังสือ